ร้านเติมเกม Richman Shop เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บวันนี้รับเลย Richman Coin เป็นคูปองส่วนลด แถมยังผ่อนนานได้สูงสุดถึง สิบ เดือน และยังเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมาย ชำระเงินได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ แอดเติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ richmanshop dot com เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเกม Marvel Rivals กันอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันในส่วนของ Tier List ใน Season หนึ่งจุดห้า นี้ครับ ก็ได้มีการปรับ buff nerf อะไรกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องของตัวละครนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงสักเล็กน้อยครับ แต่รวมๆเนี่ยมันก็ยังมีความคล้ายคลึงกับตัว tier list รอบที่แล้วอยู่ประมาณนึงเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาจัด tier list กันเลยดีกว่าครับ โอเค ผมขอเริ่มกันที่หมวด Vanguard ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวใหม่มาพูดเลยก็คือ The Thing นะครับ The Thing เนี่ยสำหรับผมนะครับ ผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับสำหรับการเป็น Off Tank แล้วก็ Brawler Tank เพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยเรื่องความสามารถในการจัดการเรื่องของ mobility ของศัตรูนะครับ อย่างการสร้างพื้นนะครับ หรือว่าการที่ตัวเองกัน ซี ซี ได้ครับ แล้วก็การชาร์จหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันค่อนข้างที่จะครบครันมากๆครับแทงที่เป็น off tank แบบนี้นะครับ ก็ส่วนตัวเนี่ยโดนแก้ทางค่อนข้างง่ายไปหน่อย เพราะว่ายังติดเรื่องของ ซี ซี ประเภท freeze นะครับ หรือว่า stun อะไรเงี้ยครับ อย่างอื่นที่ไม่ใช่การขยับ movement นะครับ ก็ตรงนั้นเนี่ยจะติดของ The Thing ก็คือถ้าไปเดินลูน่าเขา freeze เนี่ยครับ ก็น่าจะเป็นเป้านิ่งให้ยิงง่ายมาก เพราะขนาดตัวที่ใหญ่มากๆครับ หรือเป็น hitbox ที่ง่ายมากๆ The Thing เนี่ยโดนแก้ทางได้ง่ายมากนะครับ จากหลายตัวละครที่ซัด damage เข้าตรงๆนะครับ อย่าง Iron Man จีตรงๆนะครับ หรือว่า Punisher ลูกซองอะไรครับ ก็คือมันจะรับ damage ค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็น mobility ที่ค่อนข้างดีนะครับ ในการที่จะเข้าไปกดในบางพื้นที่นะครับ แล้วก็choke point เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถเล่นได้ยากมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ให้ไปที่ tier A แล้วกันครับ แต่ก็แน่นอนครับมันเป็นตัวละครใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตนะครับ เรายังอาจจะได้เห็นครับ tech ใหม่ๆของ The Thing ที่ทำให้ตัวละครนี้นะครับ มันเก่งมากกว่าเดิมอีกก็ได้ โอเคครับ ต่อมาเราดูกันที่ Magneto ได้เลยครับ โดน nerf มานะในซีซั่นนี้เนี่ยเรื่องของโล่นะครับกางได้ค่อนข้างสั้นลงนะครับระยะเวลาที่อยู่ แต่ว่า buff เรื่องของ damage มารวมๆเนี่ย Magneto จะเป็นอีกหนึ่ง Vanguard ที่ดีมากๆเลยครับในการดีลกับพวกที่เป็นกระสุน projectile ทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณติดปัญหาเรื่อง Punisher คน ulti อะไรเนี่ยครับ Magneto เนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวที่สามารถเคลียร์ปัญหานั้นนะครับ แล้วก็พอปแล้วก็โยนใส่เขาไปเลยนะครับ แล้วก็ Magneto เนี่ยยังสามารถตัดตัวของ support ที่กด ulti ได้หลายตัวเลยครับ เพราะว่า damage ที่ทำได้เนี่ยมันเป็น damage burst นะครับ ก็นั่นแหละครับ ulti Magneto เนี่ยค่อนข้างเคลียร์หลายอย่างเลย ส่วนตัวเนี่ย Magneto เนี่ยครับมีความสามารถในการ save เพื่อนที่ค่อนข้างดีครับ เป็น anchor tank ที่ไม่ได้ด้อยจากซีซั่นที่แล้วมากนักนะครับ ถึงจะโดน nerf มาในส่วนของการกางโล่ครับ แต่ก็นั่นแหละ มันไม่ได้กางได้ตลอดอยู่แล้ว ก็ขึ้นอยู่กับการกะจังหวะล้วนๆเลยสำหรับตัวละครนี้ครับ ผมจะให้อยู่เป็น tier A ถึง S เลยนะครับ แต่ก็เออเอาเป็น S เลยแล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้างหยิบได้หลากหลายตาเลย ต่อมาครับ The Hulk ครับ ถึงแม้ว่า Team Up Gamma เนี่ยจะโดน nerf มานะครับ แต่ The Hulk เนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งแทงที่เข้าไปป่วนได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเหมือนกันครับ เรื่องของ bubble ของ The Hulk เนี่ยที่กระจายให้กับเพื่อนรอบๆนะครับ อันนั้นอ่ะมัน save ได้หลายจังหวะมากๆเลยครับ แต่ก็นั่นแหละครับ The Hulk จะติดปัญหาเรื่องของ damage ที่ทำได้เลยนะครับ เพราะว่า Vanguard มันเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้ทำ damage ได้เยอะขนาดนั้นอยู่แล้ว ส่วน The Hulk เนี่ยครับก็เป็นตัวละครที่ เป็นการโจมตีระยะประชิดซะส่วนใหญ่ แล้วติดปัญหาเรื่องที่hitbox ก็ใหญ่ด้วย แต่แลกกันมาครับ The Hulk เนี่ยมี mobility ที่ดีมากๆเลยนะ sub tank ก็มี safe bar ที่คุณสามารถสแปมกดได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับทำให้ตัวละครได้เนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่แบบเข้ามาป่วนคุณแล้วอ๋อมันก็โดดกลับออกไปแล้วนะครับ Team Up Gamma นะครับเรื่องของ damage ที่ทำได้เนี่ยก็จะเป็น damage ที่เติมให้ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับถึงจะโดน nerf มา ก็ให้อยู่ tier A เลยครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบ The Thing มากกว่า The Hulk นะครับเรื่องของ การจัดการตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับไอตัว skill ตัว E ครับที่เป็นการ stun ศัตรูของ The Hulk เนี่ยมันติดตรงที่อพอเรา stun ไปเนี่ยมันจะมีแค่ The Hulk ครับที่เข้าไปทำ damage ต่อตรงนั้นได้ เพื่อนนะครับจะยิงตัวนั้นไม่ได้นั่นเอง ต่อไปครับเราไปดูกันที่ Groot นะครับ Groot เนี่ยเป็น tank anchor อีกตัวหนึ่งที่อ่ะถ้าเกิดเราเจอ The Thing นะครับให้หยิบ Groot เข้ามาป่วนได้เลยครับ Groot นะครับเป็น Vanguard ที่ดีมากๆเลยครับในการเซตพื้นที่นะครับแล้วก็การเซตในหลายจังหวะ แต่นั่นแหละครับมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย Groot เนี่ยจะเสี่ยงมากครับถ้าเกิดว่าเรามี communication ที่ไม่ค่อยดีกับทีมนะครับบางที่เนี่ยอาจจะบังในส่วนของจังหวะที่เพื่อนสามารถปิดได้นะครับแต่ก็ถ้าเกิดเรากะอะไรเงี้ยดีๆนะครับเราจะขังพวกแทงที่แหลมเข้ามานะครับทำให้เขาโดน damage ได้เต็มๆนะครับและ sup ฝั่งเขาเนี่ยครับจะ heal มาไม่ถึงด้วยนะครับเลยเป็นหนึ่งตัวครับที่จัดการพวก tank brawler ได้ค่อนข้างดีเลยครับ ulti เนี่ยโอ้โหแน่นอนครับ ulti Groot เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับในการรวบศัตรูเข้ามารวมกัน ก็ให้เป็น tier S เลย ต่อมานะครับ Peni Parker นะครับผมก็ให้อยู่ที่ tier B แล้วกัน คือตัวนี้เนี่ยมันเล่นได้แค่บางด่านซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้า cap point เนี่ยยังไงก็ต้องเข้าไปเซตก่อนนะครับ แล้วก็หลังๆเนี่ยคนเริ่มโฟกัสกันดีขึ้นครับ พวกระเบิดที่วางที่พื้นเนี่ยหลายคนเนี่ยเขายิงแตกกันง่ายขึ้นนะ ก็นั่นแหละครับ ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ถ้าเกิดจะมาแก้พวกตัว drive นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่เจ๋งมากๆเลย ถ้าเกิดคุณ set trap ไว้ให้ sup มายืนนะครับไอ้พวกตัว drive ที่ตีใกล้ๆเนี่ยครับเขาจะไม่สามารถมาตีได้แบบง่ายๆ ก็มี skill ที่ขวาที่เป็นการจับนะครับ แก้ได้แทบทุกอย่างเลย การจับนะครับมันเป็น stun ที่ค่อนข้างดีมากๆครับ หยุด The Thing ก็ได้หยุด The Hulk ก็ได้ครับ ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ แต่ก็ใช้ได้เป็น situation นั่นเองสำหรับ Venom นะครับผมให้อยู่ที่ tier S เลยนะครับสำหรับแท้งที่ขนาดใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยแต่กลับมีความสามารถในการ survivability ที่สูงมากๆครับ mobility เนี่ยก็เยอะมากๆครับไต่กำแพงได้ครับ มีการกระโดด มีการโหนครับ ตัวนี้เนี่ยเติมไฟได้ค่อนข้างเร็วครับ แถมอึดมากๆเหมือนกันนะครับ ด้วยการกด skill ตัว E ที่เพิ่มตัว เอช พี ตาม เอช พี ที่เสียไปนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญมากเลยครับเพราะมันโดดใส่กองหลังคุณเนี่ยไปหน่วยนะครับ แล้วฝั่งเราเนี่ย push เข้ามาหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้ fight นั้นจบได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของ ulti นะครับ มีการ buff มาให้เก็บได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าแต้มที่ใช้เนี่ยครับมันใช้น้อยลง เลยทำให้ Venom ครับเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยใน season หนึ่งจุดห้า นี้นะครับ โอเค ต่อมาทอนะครับ ผมค่อนข้างที่จะอวยทอมากๆเลย ทอนะครับเป็น Brawler tank ที่ดันแล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างจัดมากๆครับสำหรับแทงก็ถือว่าเป็น hard carry ของทีมได้เลยสำหรับทอนะครับเริ่มจากการปรับมานะครับ skill Awakening Rune นะครับที่เป็นการทำให้ตัวเองเข้าสู่โหมดตีสายฟ้าเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันเก็บได้ค่อนข้างต่อเนื่องขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ติด cooldown ระหว่างการหยุดตัว F มานะครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณสามารถกดตัว F แล้วกดตัว E ดูดคืนแล้วกดตัว F อีกทีได้เลย เลยทำให้ตัวนี้นะครับในซีซั่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นมากๆเลยครับสำหรับทอกันพวกตัว tank Brawler หนึ่งก็ได้ครับที่ push เข้ามานะครับ เพราะว่าการไปยืนซัดเนี่ยทอเนี่ยสามารถสู้พวกนี้ได้อย่างแน่นอนเลย ต่อมาครับเป็นกัปตันอเมริกานะครับ ผมให้อยู่ที่ tier B นะครับ ก็หลังจากโดนปรับรอบนี้นะครับ กัปตันเนี่ยก็ยังเก็บ ulti ได้เร็วขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าแต้มที่ใช้ใช้น้อยลง โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ากัปตันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะป่วนได้ดีมากๆนะครับ มันสามารถ distract ตัวของศัตรูแบบทำให้เขาโฟกัสที่ตัวกัปตันเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลย แล้วถ้าเป็นจังหวะฐาน convoy แบบยื้อรถอะไรครับกัปตันเนี่ยค่อนข้างเป็นหนึ่งตัวครับที่ยื้อได้ค่อนข้างนานมากครับเพราะมันวิ่งแล้วก็ป่วนอะไรอย่างนี้ได้ค่อนข้างดีเลยครับ แต่ผมก็ยังจัดให้อยู่ tier B นะครับ เพราะผมมองว่ามันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ take skill สูงมากๆครับ แล้วก็จังหวะที่เล่นเนี่ยครับมันค่อนข้างที่จะใช้เพื่อน sup ค่อนข้างสูงเลย ก็ sup เนี่ยจะโฟกัสตรงนี้กัปตันเนี่ยค่อนข้างยากกว่าพวกแท้งตัวอื่นครับเพราะว่า hitbox เนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่เท่ากัน แถม position ส่วนใหญ่นะครับที่กัปตันเข้าไปอยู่เนี่ยก็จะค่อนข้างลึกเลย แต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่ากัปตันเนี่ยมี skill วิ่งที่ดีอยู่แล้วครับก็ต้องเก็บ health pack เอาเองครับในบางจังหวะ ต่อไปครับสำหรับตัวของ Doctor Strange นะครับโดน nerf มาอีกแล้วนะครับรอบที่แล้วนะครับโดนเรื่อง damage drop off นะครับส่วนรอบนี้โดนลดเลือดไปเลยนะครับแต่ก็ยังจัดให้เป็น rank S อยู่เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับ Doctor Strange เป็นแท้งที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีแบบครบเครื่องในทุกๆอย่างเลยครับ damage ที่ทำได้การแบบจ่ายอะไรอย่างนี้ก็ถือค่อนข้างดีมากและ ulti นะครับ Eye of Agamotto เนี่ยเป็น ulti ที่พลิก fight ได้บ่อยมากๆเลยครับ ก็เรื่องของ shield เนี่ยก็รับ ulti ได้หมดเลยนะครับ เป็นแท้งแบบเรียบง่ายแบบ basic นะครับ แต่ประสิทธิภาพเนี่ยสูงมากๆเลยครับสำหรับตัวนี้ Portal เนี่ยครับ warp มาเข้า site มายื้อมาอะไรเงี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ตัวนี้นะครับโดดเด่นมากๆเลยเลยจัดให้อยู่ที่ Tier S นะครับ โอเคครับ เราหมดไปแล้วนะครับสำหรับหมวดของ Vanguard นะครับ ก็จะ tier list ประมาณนี้เลย ต่อมาครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ Strategist กันโลกินะครับ ผมให้อยู่ที่ Tier A ถึง S เลยครับ แม้ว่าจะโดน nerf เรื่องของการเก็บ ulti มา เพราะว่าใช้แต้มเยอะขึ้น แต่โลกิเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ save เพื่อนได้ดีมากๆครับ skill ตัว shift ของโลกิเนี่ยมัน save จาก ulti ได้หลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็ survivability เนี่ยสูงมากๆเลยครับ ทั้ง warp หนีครับ การล่องหน แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ heal โฟกัสใครเนี่ยก็สามารถ save เพื่อนคนนั้นได้ค่อนข้างง่ายเลย ด้วยร่างปลอมนะครับที่ลุมสแปมอะไรอย่างนี้ครับ damage ที่ทำได้ heal ที่ทำได้นะครับค่อนข้างครบเลยในตัวเดียวนะครับ ก็คุณเนี่ยมี choice ในการ copy ตัว ulti ของคนเยอะมากๆครับ เลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ถ้าพวกตัว main sup หลักๆเนี่ยโดนแบนตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าหยิบมาเหมือนกัน ต่อมาครับ Adam Warlock ครับในซีซั่นนี้เนี่ยโดน buff เรื่องของ damage drop off นะครับที่ทำออกมาได้ดีขึ้นครับแล้วก็ damage โจมตีปกตินะครับที่แรงขึ้นนะครับอดัมเนี่ยก็เป็น tier B ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับคือถ้า Adam Warlock นะครับได้ไปอยู่ในมือคนที่ยิงค่อนข้างแม่นนะครับเขาจะเป็น sup ที่ช่วยคุณปิดได้ดีมากๆเลยครับเพราะว่า headshot เนี่ยตอนนี้แรงมากๆเลย แล้วก็เรื่องของ skill Soul Ball นะครับทำให้คุณเนี่ยรอดจากพวกการล้วงอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างดีเลยครับ แต่ก็ยังติดอยู่ดีครับ Adam Warlock เนี่ยติดเรื่องที่ heal นะครับมันขาดนะครับมันเป็น heal จาก skill เลยจะมาเป็นช่วงๆนะครับ เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยอาจจะ heal ไม่พอในบางจังหวะนั่นเองครับ ก็จะอยู่ tier B นะครับ ส่วนการชุบเนี่ยมัน situation มากๆนะครับ ถ้าเกิดชุบในมุมที่ดีศัตรูไม่ได้ตามคุณมาตลอดนะครับแล้วชุบเนี่ยก็สามารถพลิก fight ได้เลยครับด้วยการชุบนั่นเอง ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Mantis นะครับ Mantis เนี่ยผมมองว่าเป็นอีกหนึ่ง sup ที่โอเคเลยนะในการ save ตัวเองแล้วก็การ buff damage ผมจะไม่ค่อยโฟกัสไปที่ heal สักเท่าไหร่นะครับ Mantis เนี่ย heal ต้อง spam ไม่ก็เป็น heal regen ไปนะครับ เลยไม่ได้เด่นเท่ากับ heal ตัวอื่น ส่วนเรื่องของการ stun sleep เนี่ย อันนี้เนี่ย save คุณได้ดีมาก ถ้าโดนล้วงหรืออะไรอย่างนี้ครับ แล้วเอา Mantis ไปกันเนี่ย น่าจะพอช่วยได้เลย เพราะว่า stun เนี่ยมัน stun นานมากๆครับ แถมคุณเนี่ยยัง boost damage ให้เพื่อนที่เป็นตัวหลักของทีมในการทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วย ก็นั่นแหละครับ ยังติดเรื่องของ heal อยู่นิดนึงนะครับ ulti เนี่ยไม่ได้ที่จะโดดเด่นมาก แถมยังโดน nerf เรื่องของโบนัส health ที่ได้จาก ulti อีกนะ ตอนนี้จับตัวของ Mantis นะครับ ต่อไปครับ Invisible Woman ครับ ผมขอจัดให้อยู่ tier S เลย ก็ถึงจะโดน nerf เรื่องเก็บ ulti มานั่นแหละใช้ cost เพิ่มขึ้น แต่ skill เนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำได้หลายอย่างเลยครับ skill การโล่นะครับรับได้ค่อนข้างที่จะดีเลยแถมมี heal รอบๆอีกด้วย ถ้าเปิดโล่แบบในมุมที่ดีนะครับ บางทีอาจจะ save จากการโดน damage แบบหนักๆได้บางจังหวะเลยครับที่แบบเป็น damage burst ให้โล่แตกไป แล้วก็นะครับส่วนของ skill ที่เป็นตัวชิปนะครับที่เป็นวงดูดนั้นนะครับ มันแก้พวกตัวแอร์ได้ค่อนข้างดีเลยครับ มันจะดูดตัวแอร์ลงมาเลยนะครับ เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแก้ได้ดี แต่ที่ชอบที่สุดนะครับคือ skill การผลักกับการดึงเนี่ย อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจัดการพวกอยู่ข้างหลังเนี่ยได้ค่อนข้างดีครับแบบเขาวิ่งหนีหรืออะไรครับ เราดึงเขากลับมาหรือไม่ก็ดึงเข้ามาข้างหน้านะครับ ให้เพื่อนช่วยจัดเนี่ยก็ถือว่าทำได้เหมือนกัน ถ้าเกิดด่านไหนมีเหวนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งตัวนะครับที่น่าจะส่งคุณลงไปข้างล่างได้เลยนะครับ ต่อไปครับเจฟครับ น่าจะเป็นตัวเดียวที่ผมให้ C เลยมั้งนะครับ เพราะว่าเจฟเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า heal เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องพึ่งการโฟกัสมากๆนะครับ แล้วก็ bubble เนี่ยครับต้องค่อนข้างที่จะ stack กันเลย ถึงจะได้ heal ที่ค่อนข้างคุ้ม ส่วน ulti ของเจฟเนี่ยมันเป็น ulti พลิกเลย คือถ้ากดแล้วดีเนี่ยคือพลิก fight แต่ถ้ากดแล้ว fail เนี่ยก็เสียไปเลยนะครับ เลยจะใช้ยากกว่า ulti sup อื่นๆนะครับที่เป็นการกางวงหรืออะไรอย่างนี้ เลยทำให้เจฟนะครับค่อนข้างที่จะเป็น pick ที่ค่อนข้างเสี่ยงมากๆครับ แต่ข้อดีของเจฟนะครับก็คือการเอาตัวรอดเนี่ยครับมันสูงมากๆครับ ถ้ามันมุดดินนะครับแล้วคนไล่ตามเนี่ยไม่ได้แบบช่ำนะครับ น่าจะหนีไปได้อย่างง่ายๆเลยครับสำหรับตัวของเจฟตัวต่อมานะครับล็อกเก็ตนะครับก็ คือหลายคนเนี่ยจะชอบมองว่า Rocket เนี่ยมันห่วยหรืออะไรครับ แต่ผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีมากๆเลยครับ ถ้าเล่นกับ team up ก็ดีกว่าเดิมอีกด้วย ตัวนี้นะครับมันมี damage ที่ทำได้แรงมากๆครับ หลายคนเนี่ยอาจจะไปโฟกัสกันที่การโยนตัว team up อย่างเดียว แต่ damage เนี่ยตัวเปล่า Rocket เนี่ยครับมันแรงมากครับ ถ้าเกิดพวก tank ดัน Brawler tank เนี่ยดันเข้ามานะครับไอ้พวกแทงค์ไม่บิโลเนี่ยมันโดนปืนกล Rocket ได้กาดหัวไปนะครับ โอ้โห แทบจะกลายเป็นผงเลยครับ เลยทำให้ตัวนี้นะครับ เอาไปใช้ได้ดีมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าเจอพวกแท้งประเภทดันแบบนี้นะครับ แต่หลายครั้งนะครับที่คุณแพ้เพราะมี Rocket ในทีมเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยครับ นอกจากยืนกดคลิกขวา heal อย่างเดียวนะครับ heal ของ Rocket เนี่ยครับมัน heal ค่อนข้างได้กระจายแล้วก็หลายตัวก็จริง แต่ heal ที่มันทำได้เนี่ยครับมันค่อยๆมานั่นเองครับ มันไม่ได้เป็น heal ที่แบบว่า คือเขาไม่มี skill ที่แบบทำให้แบบมันเป็น heal สถานการณ์ที่แบบว่า save แบบโบนัส heal ใหญ่ๆไปเลย ก็จะค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ heal ของ Rocket แต่เกิดใหม่เนี่ยโอเค อันนี้ค่อนข้างดีนะครับ cooldown ค่อนข้าง balance อยู่นะผมว่าก็ดีมากเลยครับ ต่อมานะครับ Luna Snow นะครับ โดน nerf เรื่องการเก็บ ulti มา แต่ก็แน่นอนครับ S แน่นอนครับ จะไปเล่นกับ team up Namor ก็ดีนะครับ หรือว่าจะเล่นเดี่ยวๆเนี่ยก็ดีเช่นกัน ตัวละครนี้นะครับ มี skill freeze ที่ค่อนข้างดีมากครับ ขัดตัว ulti ได้ค่อนข้างง่ายเลย แถม damage ที่ทำได้เนี่ยสำหรับตัว support เองเนี่ยก็แรงมากๆเหมือนกันครับ skill ตัว shift นะครับ ถ้ากด focus shield ใส่ใครไปเนี่ย มันจะ shield ได้ค่อนข้างแรงมากๆเลยครับ ส่วน skill ตัว E นะครับที่เป็นการแปะตัว Mark Heal ไว้กับคนอื่นนะครับ ไว้เล่นกับพวกคนที่เข้าไปล้วงเข้าไปดันแบบใกล้ๆเนี่ยได้ดีเหมือนกันครับ ถ้าเขาอยู่นอกระยะเนี่ยแล้วเราไป heal ด้วย skill ตัว shift คนอื่น มันก็จะ heal ตกไปถึงเขาด้วยเช่นกันและเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ค่อนข้างครบมากๆเลย มาถึง Cloak and Dagger นะครับ อีกหนึ่งตัวหนึ่งที่โดนหนักมากๆนะครับในการ nerf แต่ว่าผมจะมองว่ามันก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้แย่เลย ก็น่าจะให้ A นะครับ ผมรู้สึกชอบตอนที่มัน stack กันซะมากกว่า แต่อันนี้ก็นั่นแหละ ulti ก็รู้สึกว่าเก็บเร็วเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้แย่ การเอาตัวรอดเนี่ยก็ค่อนข้างดีครับ ในการเปลี่ยนเป็นร่างตัวของ Cloak ในการบินหนีนะครับ ส่วน Dagger นะครับก็ heal ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ heal ง่ายนะครับ แถม skill เนี่ย heal เนี่ยก็ค่อนข้างแรงด้วย skill คลิกขวาของ Cloak นะครับที่เป็นการเปิดผ้าคลุมนะครับ อันนั้นเนี่ยถ้ากดดีๆครับมันสามารถพาเพื่อนหลบ ulti สำคัญได้เลยครับหลบ ulti ยิง Iron Man ครับหลบ ulti Magneto นะครับหลบเจฟโอมครับหลบได้แทบจะหมดเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าคุณเผลอไปเปิดในแบบจังหวะยื้อ site overtime อะไรครับ แล้วมันทำให้ทีมคุณหายไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ทีมแพ้ได้เหมือนกัน ก็ระวังตรงนี้ไปด้วยแล้วกัน โอเค เหลือ ดี พี เอส แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มากันที่ Human Torch กันเลยครับ ตัวใหม่ของเรานะครับ ผมยังมองว่ามันก็โอเคนะ เป็นตัวที่โอเคเลย ผมน่าจะจัดให้ B ไปก่อน เพราะผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเจอที่แบบว่าเด่นขนาดนั้น การ zoning ของ Human Torch เนี่ยน่าจะเป็น top top เลยนะครับของเกมตอนนี้ ก็การโซนตัวของ site ของ Convoy เนี่ยครับ ก็ทำได้ดีมากสำหรับ Human Torch แต่ติดอย่างเดียวครับผมรู้สึกว่าตัวบินเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งอันที่แก้ง่ายมากๆครับ คุณจะเอาสไปเดอร์แมนไปโดดใส่ก็ได้ คุณจะเอาเนมอร์ไปปลาหมึกลุมใส่มันก็ได้ครับ เอา Iron Fist ไปโดดเตะมันก็ได้ครับ เอา Punisher ไปยิงก็ได้ คือ ดี พี เอส ตัวอื่นเนี่ยครับถ้าเกิดว่าคุมเรื่องของกระสุนแบบมีความแม่นยำที่ดีเนี่ย พวกตัวบินนะครับแทบจะเล่นไม่ออกเลย Human Torch นะครับ playstyle เนี่ยก็เลยต้องค่อนข้างที่จะ sneak คล้ายๆกับ Iron Man เลยครับแต่ก็นั่นแหละตัวนี้ก็ยังจัดให้อยู่ B อยู่ พูดถึง team up นะครับ Human Torch เนี่ย team up Storm เนี่ยครับแรงมากๆครับแรงแบบไม่บรรยะบรรยังเลยแถมมันทำให้ Storm นะครับไหล ulti ได้นานขึ้นอีกด้วย ก็ แน่นอนครับถ้ามี team up เนี่ยก็ขึ้นไป A ได้นะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอให้เป็น B ไว้ก่อนแล้วกันครับถ้าเกิดว่าเล่นเดี่ยวๆโอเคต่อไปนะครับก็เป็นตัวของ Star-Lord นั่นเองครับโดย Star-Lord เนี่ยผมก็มองว่าเป็น ดี พี เอส ที่ดีมากๆเลยครับ Mobility สูงมากๆเลย damage ที่ทำได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะดีเลยครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีความแม่นยำนะครับแล้วรู้สึกว่าชอบเล่นแบบระยะประชิดที่แบบว่าเขาแบบไปล้วงเข้าไป fight นะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่าเล่นมากๆเลยแถม ulti เนี่ยครับเป็น ulti ที่ค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยครับ ก็อยู่ที่ A ได้อย่างง่ายๆเลย Iron Man นะครับอันนี้ก็เสียงแตกค่อนข้างเยอะเลยว่ามันเป็นตัวที่ดีหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันก็โดนแก้ทางง่ายเหมือนกันสำหรับตัวบินแต่ผมรู้สึกว่า Iron Man นะครับมันยังเป็นตัวบินที่หนีได้ดีกว่าทั้ง Human Torch กับ Storm เยอะเลย เรื่องของการจีเนี่ยครับโดนปรับมานะครับในแกมมาเนี่ยได้น้อยลงแต่ว่าการจีปกติที่ทำได้ด้วยตัวของตัวเองเนี่ยก็ได้ buff damage มาด้วยนะครับทั้งแบบธรรมดาและแบบ boost เลย ก็เป็นหนึ่งตัวครับที่ละลายแทงได้ดีมากครับเลยจัดให้อยู่แบบ A ถึง S ได้เลยครับแล้วแต่สถานการณ์ครับถ้าโดนโฟกัสมากๆครับโดยพวกตัวยิงนะครับก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพของตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะลดลงเยอะเลยต่อไปครับ Mister Fantastic ครับในรอบที่แล้วเนี่ยผมจัดให้อยู่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ ในกรณีที่เราเจอกับตัวแบบเข้ามาแบบล้วงเยอะๆหรือว่าแบบเข้ามาแท้งดันเลยครับอีกตัวนึงเนี่ยที่น่าหยิบมากๆเลยคือ Mister Fantastic ครับก็มันสามารถ save เพื่อนค่อนข้างดีครับในการดึงศัตรูออกมาได้นะครับหรือว่าเข้าไปล้วงฝั่งเขาเองก็ได้เหมือนกันครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะหนามากๆเลยครับแล้วก็ skill ตัว shift เนี่ยที่เป็นการพองตัวเนี่ยครับก็ save จาก ulti ได้ด้วยนะครับก็เลยเป็นหนึ่งตัวที่ผมมองว่าในที่ที่แล้วเนี่ยก็น่าเฉยๆครับแต่ตอนนี้ก็โดน buff damage มา ulti ulti ก็ยัง ไม่ได้ปิดใครได้เหมือนเดิมนะครับเลย ก็มองว่าให้ B ถึง top ๆเลยแล้วกันก็ ให้เป็น B ไปก่อนแล้วกันนะครับ ต่อไปครับ Iron Fist นะครับผมเพิ่งทำคลิปไปเองในหลังจากการปรับมาเนี่ยครับเราผมก็ยังมองว่าเป็นตัวล้วงที่พอใช้ได้นะครับ ในคลิปเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับในกรณีที่เจอ sup สามนะครับ Iron Fist เนี่ยต่อยไม่เข้าเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับมันค่อนข้างจะเล่นยากเลยแต่รวมๆเนี่ยครับ Iron Fist เนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งตัวที่ดีเรื่องของการ save ตัวเองนะครับดีมากๆเลยนะครับก็คลิกขวาเนี่ยกดได้บ่อยต่อเนื่องมากๆด้วย ผมให้ไปอยู่ที่ tier B แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ Spider-Man ครับเอาพูดแบบตลกหน่อยแล้วกันครับถ้าอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยก็ S ครับถ้าอยู่ฝั่งคุณเนี่ยก็คงเป็น C นะครับตัว Spider-Man นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างเสียงแตกอีกตัวหนึ่งเลย ก็นั่นแหละครับ มันปิดตัวแบบโฟกัสเฉพาะตัวเนี่ยปิดได้ดีมากๆเลยครับ แล้วก็คือมันดึงลงเหวดึงแท้งอะไรอย่างนี้ได้ครับ แล้ว mobility เนี่ย mobility นะครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนรู้สึกว่าน่าจะมีการ adjust มาแล้วมันรู้สึกพุ่งไกลขึ้นเยอะเลยนะครับ เลยทำให้ตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งตัวที่คือเร็วอยู่แล้วครับก็ยังเร็วขึ้นไปอีก ก็เป็นตัวที่จับได้ยากมากๆครับ ถ้าพอจะจับเนี่ยก็คงต้องเอาเนมอร์มาช่วยนะครับ ในการให้ปลาหมึกโฟกัสยิงให้ ก็นั่นแหละครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมให้ว่ามันค่อนข้างเก่งนะ ถ้าอยู่ในมือคนที่เล่นดี ก็ให้ไปที่ tier A แล้วกัน ต่อไปครับเนมอร์ครับ ก็ให้อยู่ tier S เลย เป็น ดี พี เอส ที่ค่อนข้างที่จะกลางมากๆเลยครับ แบบทำ damage ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ มีปลาหมึกที่คอย save กันล้วงได้นะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับ เลยไม่ได้มีอะไรให้พูดมากเท่าไหร่ครับ ไม่ได้โดน buff ไม่ได้โดน nerf นะครับ เป็นตัวที่อยู่คงเส้นคงวาเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้อยู่ tier S เลยครับ ถ้าจะติดนิดหน่อยเนี่ยอาจจะติดเรื่องการสู้แท้งดันอะไรนี้ครับ ถ้าไม่ได้ headshot ต่อเนื่อง ถึง headshot ต่อเนื่องเนี่ยก็ยังช้าอยู่ดีครับ ใน damage ที่จะปิดพวกตัวแทงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวบางๆเนี่ยครับ โอ้โห เนมอร์จัดการให้คุณได้แน่นอนครับ ต่อไปนะครับก็เป็น Punisher นะครับ ให้อยู่ที่รอบแรกผมให้ A นะครับ ผมว่าให้ S ไปเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่เล่นง่ายนะครับ เพราะนั่งครบเครื่องเลย ปืนกลนะครับ แล้วก็ลูกซองนะครับทำ damage ออกมาได้ดีมากๆยิ่งถ้าเกิดว่าคุณได้ไปเล่น team up กับตัวของ Rocket นะครับ โอ้โหครับ แทงก็แทงแต่ครับ คุณยิงละลายหมดแล้วครับ แล้วตัวนี้มันโอเคนะครับ มันค่อนข้างครบเครื่อง อาจจะติดปัญหาเรื่องการโดนล้วงนะครับน่าจะเป็นจุดเสี่ยงเดียวนะครับของพวกตัวที่ยืนยิงเดินยิงอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับ Punisher สั้นๆนะครับ ก็ยังเก่งเหมือนเดิม Black Widow นะครับ โดนปรับมาทุก patch เลยนะครับ buff มาทุก patch นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้มองว่ามันเก่งมากถึงขนาดนั้นนะครับ เมื่อเทียบกับตัว range อีก สอง ตัวที่เหลือนะครับ ข้อได้เปรียบของคุณเนี่ยคือ range นะครับ แต่ว่า damage ที่ทำได้เนี่ยมันไม่ได้จัดขนาดนั้นนะครับ แต่ข้อดีนะครับที่ดีกว่า range สองตัวนะครับก็คือเรื่องของการปิดตัวที่เข้ามาล้วงนะครับ Black Widow นะครับมี skill เตะที่ดีมากๆเลยครับทำให้คุณต่อเนี่ยแล้วก็ยิง headshot พวกตัวบางๆที่เข้ามาล้วงคุณเนี่ยได้ง่ายมากครับ ถ้าเกิดว่าคุณเตะมันโดนนั่นเอง Winter Soldier ครับใน patch นี้เนี่ยไม่ได้มีการปรับมานะครับ ก็ให้ อยู่ S เลยนะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่เล่นได้ดีมากๆเลยครับ ทั้งเรื่องของการทำ damage นะครับ การดึงเนี่ยมันทำให้เสียจังหวะมากๆเลยครับ ถ้าเกิดเราดึงมาได้ฝั่งนู้นเนี่ยอาจจะเสียตัวสำคัญไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเราดึงดีๆ ก็นั่นแหละครับ ulti โกงมากๆครับ chain ulti ได้เรื่อยๆครับ ยิ่งถ้าเราไปเจอแบบโลกิอะไรเงี้ยครับ โอ้โห ถ้าเขาวางร่างปลอมทิ้งไว้เนี่ยครับ ก็คือไหลได้อย่างโอเคเลย ต่อไปครับ Moon Knight ครับ ก็เป็นหนึ่งตัวครับที่เล่นได้ดีมากครับ ถ้าเกิดเขาเล่นเกาะกลุ่มกัน หรือเขาเล่นโลกินะครับ หรือถ้าเจอปลาหมึกเนมอร์เนี่ยก็ Moon Knight น่าหยิบเหมือนกันนะครับ หยิบไปแล้วตีมันก็สะท้อนกระจายนะครับ แต่ผมยังติดเรื่องของ ulti นิดหน่อยครับ รู้สึกว่า ulti ใหม่เนี่ยมันตกลงมาช้ามากครับ เดินออกก็นั่งง่ายเลย ถ้าแบบไม่ได้แบบกดเซตไปข้างหลังครับ หรือว่าโดนล็อกไว้ให้โดนตรงนั้นเยอะๆนะครับ ก็ ulti เนี่ยปิดได้ผมรู้สึกว่าปิดได้ยากกว่ารอบที่แล้วนะ ถึง damage จะแรงกว่า ต่อไปนะครับวูล์ฟเวอรีนนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงมากนะครับ เพราะว่าโดนแบนมันตลอดเลยครับ ก็ในกรณีที่ถ้าเขาหยิบแท้งสองนะครับ หรือว่าแท้งสามอย่างเงี้ยโอ้วูล์ฟเวอรีนนะครับ สบายมากครับ ได้ ที เอส แน่นอนครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะโดนแบนนะครับ แล้วก็ หนึ่งแท้งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมเลย อาจจะทำให้ตัวนี้มีบทบาทน้อยลงนะครับ ก็ให้เป็น tier A แล้วกัน ต่อไปครับ Squirrel Girl ครับ อันนี้เนี่ยผมอาจจะมองว่าในซีซั่นนี้มันค่อนข้างดีเลยนะ เพราะมันมี The Thing เข้ามาใช่ไหมครับ การจับ The Thing ได้เนี่ย Squirrel Girl เนี่ยสามารถทำได้ดีเลย ผมรู้สึกชอบ skill ที่ได้มาจาก Spider-Man มากเลยของ Squirrel Girl นะครับ ที่เป็นการจับแบบใหญ่นั้นมันค่อนข้างใช้ได้ง่ายเลย แล้วการจับของธรรมดาเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ damage ที่ทำได้เนี่ยคือมัน spam damage ครับเรื่อยๆครับแบบเผลอๆเนี่ยคุณจะฆ่าโดยที่คุณไม่ได้รู้ตัวเลยครับว่าคุณยิงใส่เขาอยู่ ก็ให้อยู่เป็น A แล้วกัน Psylocke นะครับสำหรับการล้วงเนี่ยผมให้เป็น S เลยนะครับ คือมันเป็นตัวล้วงที่มีระยะที่ค่อนข้างดีนะครับ สามารถเข้าได้ออกได้นะครับ damage ที่ทำได้เนี่ยใส่แท้งก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ใส่ตัวบางๆเนี่ยก็คือปิดได้ง่ายมากๆเลย ก็ถ้าเกิดเราเจอ Psylocke โหดๆนะครับ จะยากมากเลยครับในการที่จะจับมัน ก็ให้อยู่ tier S เลย Black Panther นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ speed การเล่นเลยครับ ถ้าเร็วๆเนี่ยก็อยู่สูงได้ถึง S เลย Black Panther นะครับ ผมก็มองว่าน่าจะอยู่สัก A นะครับ ไม่ก็ไปถึง S ได้เลย แต่มันก็ติดตรงที่ คือตัวโลกมันก็เป็นกันหมดแหละ แต่ Black Panther น่าจะเห็นผลชัดสุดนะครับว่าถ้าเขาโฟกัส heal กันหรือจ่าย skill heal เนี่ยโอ้โห Black Panther นี่กลายเป็นทิคอม monster เลยครับ คือ damage ที่ทำได้เนี่ยมันจะหายลงไปเยอะเลย แล้วตัวเราเนี่ยมันต้องเน้นการทำระยะใกล้ๆมากๆครับ ถ้าในโซนนั้นเราไปติดเพนนี่ครับ หรือว่าเราไปโดนตัวอื่น free stun อะไรครับ ในจังหวะแบบจังหวะหมุนเนี่ยจะเป็นจังหวะสำคัญเลยที่จะโดนตัดได้ง่ายมากครับ ก็ถ้าโดนไปเนี่ยน่าจะทำให้ตายได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็เลยยังให้เป็นที่ A นะครับ แต่ก็โหดนะถ้าปั้นดีๆนะแบบไปในจังหวะที่เขาเผลอนะตัวนี้ก็สามารถปิดด้านหลังเขาได้ง่ายมากเลย Scarlet Witch ครับผมไม่ค่อยชอบตัวนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันติดเรื่องที่ไม่มี damage burst นะครับ แต่ต้องยอมรับเลยครับว่าหลังจากปรับมาเนี่ย ulti ของ Scarlet Witch นะ กดได้บ่อยขึ้นมากๆเลยครับ ที่พอกดแล้วเนี่ยจะได้เลือดเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าไม่ติดเรื่องของโดนขัดหรืออะไรครับ Magneto Bubble ให้เนี่ยก็โอ้โหหน้า ulti น่าจะออกไปเลยนะครับ ulti เนี่ยคือมันแรงอยู่แล้วมันแบบตุ้ม burst ไปเลยนะครับ ก็ให้อยู่ tier B แล้วกันครับรอบนี้นะครับ Storm นะครับก่อนหน้านี้โกงมากๆครับ win rate สูงมากๆ แล้วก็โดน nerf มานะครับ เลยทำให้ระยะที่ทำเนี่ยไม่ได้ดีเท่ารอบที่แล้วนะครับการ boost damage ให้ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ดีเท่ารอบที่แล้ว แต่ก็ยังมองว่าโหดอยู่ครับ ยิ่งได้ combo กับ Human Torch นะครับ ถ้า ulti combo อย่างที่บอกไปแรงมากๆครับ ปิดได้ดีเลย ulti เปล่าๆเดียวๆเนี่ยก็ดีเหมือนกันครับ Storm ให้อยู่เป็น tier A เลย ยังไม่ให้ถึง S นะ เพราะว่ายังโดนแก้ค่อนข้างง่ายเลยครับ ต่อไปครับ Magik ครับ ผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆเลยนะ ในการ burst ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยครับ แล้วก็การเอาตัวรอดเนี่ยค่อนข้างดีครับไอการกะจังหวะเรื่องของวง warp อะไรเนี่ยครับ ก็ถ้าเราเข้าแบบไปนัวๆเราเขาไม่รู้นะครับว่าเราจะกดตอนไหนนะครับ เลยทำให้มันค่อนข้างน่ารำคาญมากเลย ก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีเลยครับ ในซีซั่นนี้เนี่ยโดนมาทั้ง buff ทั้ง nerf นะครับ แต่ก็ยังโอเคครับ balance ดี Hela Hawkeye นะครับ ก็ ถ้าแม่นนะครับก็ S เลยนะครับ ผมให้เฮล่าดีกว่าฮอกอายหน่อยนะ ผมรู้สึกว่าฮอกอายมันยังต้องชาร์จนะครับ แล้วก็เป้าต้องไปเล็งหัวด้วยเพื่อเอาตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ระยะที่ทำได้เนี่ยก็สั้นลง ส่วนเฮล่าเนี่ยครับ condition เนี่ยมันค่อนข้างน้อยลงครับ damage drop off ในระยะเนี่ยก็แรงขึ้นด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโหดมากเลยถ้าเกิดเราเจอเฮล่าแม่นๆนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนั่นเอง ก็ใครคิดเห็นอย่างไรครับ ก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้ครับคงมีประมาณนี้ขอบคุณรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย